มาแล้วมาแล้วรถบรรทุกมาแล้วจ้า
รอพี่เอกด้วยพี่ฝน
ทุกคนมาทางนี้แล้วเข้านี่รถบรรทุกของพี่ฝนสีชมพู
ของปุ๊กปิ๊กสีเหลืองเดี๋ยวก่อนอย่าเบียดฉันดิ
ปุ๊กปิ๊กสีเหลืองพี่เอกสีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ของพี่เอกสีเขียวนี่ไง
มาแล้วเข้าเดี๋ยวมาจอดตรงนี้กันดีกว่านะ
ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วมาทางนี้แล้วเข้าเดี๋ยววันนี้นะพวกเรานะจะใช้รถบรรทุกในการแข่งกันแต่งบ้าน
แต่งบ้านเนี่ยนะพี่ฝน
ใช่แล้วแข่งกันแต่งบ้านในฝันของเราเอง
จะเอารถบรรทุกมาทำบ้านได้ไงอ่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราสามารถตกแต่งบ้านของเราอยู่บนรถบรรทุกได้แล้วขนย้ายไปไหนก็ได้ด้วย
เราสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอพี่ฝน
ทำได้แน่นอนนี่เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปดูรถบรรทุกของแต่ละคนก็แล้วกันนะ
งั้นเราก็ไปดูข้างหลังรถบรรทุกกันดีกว่า
มาทางนี้แล้วเข้านี่ไงบ้านของพี่ฝนสีชมพู
ส่วนบ้านของพี่เอกก็จะเป็นสีเขียวสินะ
ใช่ส่วนบ้านปุ๊กปิ๊กก็จะเป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นเราแยกสีกันชัดเจนเดี๋ยวเราเปิดรถบรรทุกกันออกมาก่อนก็แล้วกันดูซิว่าด้านในเป็นบ้านว่างๆเป็นรถบรรทุกว่างๆใช่หรือเปล่า
เป็นรถบรรทุกว่างๆอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วเป็นรถบรรทุกว่างๆแล้วที่สำคัญห้ามมีของบนรถก่อนนะ
ของฉันว่างเลย
ของพี่ฝนก็ว่างเหมือนกันนายพี่เอกว่างอยู่หรือเปล่า
มีของกองอยู่ข้างในเล็กน้อยอ่ะ
แบบนี้ไม่ได้เลยผิดกติกา
ผิดกติกายังไงอ่ะ
ผิดกติกามากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เรากำลังแข่งกันแต่งบ้านเพราะฉะนั้นบนรถบรรทุกห้ามมีของเป็นอันขาด
แต่ว่านี่นะเป็นของที่รองอาจารย์ใหญ่ฝากไว้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราแข่งกันแต่งบ้านไง
งั้นเดี๋ยวเอาออกก่อนก็ได้
มาเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะนับ1 2 3แล้วก็จะให้เวลาแค่5 นาทีพอ
แล้วจะแต่งทันไหม5 นาทีเนี่ย
รับรองได้เลยว่าเราจะต้องตกแต่งบ้านในฝันของเราทันอย่างแน่นอน
ของฉันแต่งไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ฮะอะไรนะพวกปิ๊กนายตกแต่งบ้านไปถึงไหนแล้วนะ
ฉันติดไฟหมดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่แล้วติดไฟรอบๆแล้วก็ผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่ง
โอ้โหทำไมนายเก่งขนาดนี้งั้นเดี๋ยวพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ทำอะไรอะพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนจะขอประดับไฟไว้ก่อนก็แล้วกันเพื่อความรวดเร็ว
อ้าวอย่างนี้ก็เหมือนกันนะดิ
เหมือนกันได้ยังไงฉันมีไฟประดับเป็นแบบไฟดวงเล็กๆแล้วก็ติดรอบคันเลย
คล้ายๆกันเลยนะ
ไม่เหมือนกันหรอกนะรับรองได้เลย
สองคนนั่นอย่ามัวแต่ทะเลาะกันนะ
ไม่ได้ทะเลาะกันสักหน่อยพี่เอกตอนนี้จัดบ้านไปถึงไหนแล้วนะ
นี่ไงพี่เอกวางของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันไว้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่แล้วมีตั้งแต่ที่นอนโต๊ะตู้เตียง
เออใช่จริงด้วยเราจะต้องมีที่นอนแล้วก็ที่นั่งกินข้าวด้วยนี่นา
โต๊ะคอมพิวเตอร์ก็วางไม่ได้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ทำยังไงดีพวกเราของใช้จำเป็นในชีวิตมีอย่างเยอะเลยนะขอบอก
ฮะลืมไปเลย
ลืมอะไรอย่างนั้นเหรอ
เครื่องออกกำลังกาย
ต้องมีเครื่องออกกำลังกายด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ก็ของพี่เอกต้องออกกำลังกายด้วยนี่นาคอมก็วางไม่ได้เนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนจะต้องเริ่มประดับตกแต่งบ้านแล้วก็จะต้องมีของใช้จำเป็นบ้างแล้วล่ะนะ
ส่วนไฟของพี่เอกรับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอน
จริงเหรอไฟหน้าตาเป็นยังไงอะ
ไฟเป็นไฟแบบที่รองอาจารย์ใหญ่เขาใช้ในห้องวิทยาศาสตร์เขาอะ
ใช้ในห้องวิทยาศาสตร์ด้วยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องประดับตกแต่งบ้านใหม่เริ่มต้นจากจะต้องมีที่นอนก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนทำไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้พี่ฝนกำลังประดับตกแต่งบ้านเริ่มต้นจากมีไฟแล้วก็มีที่นอนสีชมพู
เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วที่นอนจะต้องเปลี่ยนสีได้
อ่ะแล้วเปลี่ยนสีตรงไหนฉันไม่เคยเล่นนี่นา
ก็นี่ไงเขามีรูปเครื่องหมายให้เราสามารถเปลี่ยนสีได้แต่แบบว่าที่นอนน่าจะเต็ม
แล้วพี่ฝนจะใช้อะไรแทนที่นอนอ่ะ
<laughs> ฉันไม่บอกนายหรอกปุ๊กปิ๊ก
อ้าวแล้วฉันจะใช้อะไรมาเป็นที่นอนดีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะหลังจากนั้นเราก็จะต้องมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยเหรอ
ใช่ฉันจะต้องมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยเพราะว่าฉันจะต้องแต่งหน้านะ
วางเข้าไปพอใช่ไหมนะ
น่าจะพอ
ฮะโอ้โหวางพอจริงๆด้วยอ่ะ
แล้วก็จะต้องมีไฟประดับตกแต่งนิดหน่อย
อันนั้นไม่เรียกว่าหน่อยแล้วพี่ฝนฉันแอบไปดูมาเมื่อกี้เนี่ย
นายรู้ได้ไง
ก็อยู่ตู้ข้างๆกันเปล่า
อะใช่จริงด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันขอวางอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าตู้เสื้อผ้าของฉัน
ทำไมต้องวางเยอะอย่างนั้นด้วย
ก็ตู้เสื้อผ้าของฉันมีเยอะฉันจะต้องมีเสื้อผ้าใส่เยอะๆหน่อยนะเพราะฉันเป็นผู้หญิง
ดูเสื้อผ้าของพี่เอกพยายามจะวางใส่ลงไปแล้วแต่มันเต็มอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะหลังจากนั้นก็จะต้องมีเขาเรียกว่าพรม
พรมเอามาใส่ทำไม
เอาเพื่อความสวยงาม
แต่ว่าพี่เอกไม่มีที่วางแล้ว
หลังจากนั้นก็จะต้องมีไฟประดับตกแต่งเพิ่มเติม
พี่เอกคิดว่าใส่โซฟาสีเขียวนี่ก็พอแล้วล่ะมั้ง
พี่เอกจัดบ้านไปถึงไหนแล้วนะ
ที่มันเต็มมาจัดยากมากเลยเอาวางไว้อย่างนี้แหละมีที่ออกกำลังกายกินข้าวเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วคอมพิวเตอร์ไม่ต้องใช้แล้ววางไม่ได้
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องแข่งกันปุ๊กปิ๊กนายจัดบ้านไปถึงไหนแล้วนะ
จัดเกือบเรียบร้อยแล้วสวยงามมากมาย
สวยงามมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคนอื่นนะจัดเรียบร้อยกันแล้วหรือยังนะ
ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เลยโคมไฟของพี่ฝนยังไม่ได้วางเหรอ
ของพี่ฝนนะมีแต่ไฟเต็มไปหมดเลยพี่เอก
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันขอแวะไปดูบ้านนายหน่อยก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊ก
เข้ามาเลยของฉันน่ะสวยงาม
สวยงามจริงๆเหรอ
ใช่แล้วถ้าให้คะแนนฉันคงได้อันดับที่หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะฉันหาอันนี้ไม่เจอเขาเรียกว่าอะไรนะโต๊ะกินข้าว
วางเข้าไปทำไมโต๊ะกินข้าว
อ้าวโต๊ะกินข้าวก็ไว้นั่งกินข้าวไงปุ๊กปิ๊ก
แล้วเดินเข้าไปได้เหรอนั่นน่ะ
เดินได้แน่นอนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันหาของกินไม่เจอ
ของกินอยู่ในหมวดอาหารไง
นี่ไงนี่ไงปุ๊กปิ๊กฉันมาแล้ว
ว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห นายจัดบ้านได้สวยชะมัดเลย
มันก็แหงอยู่แล้วนี่ยังไม่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย
ยังไม่เรียบร้อยเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
นายมีโคมไฟประดับอย่างเยอะ
ปิดก่อน
ปุ๊กปิ๊กนายจะปิดประตูทำไมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วค่อยเข้ามาดูทีเดียว
เอ้าพี่เอกปิดประตูทำไมน่ะ
อ้าวปุ๊กปิ๊กยังปิดเลย
<laughs> งั้นจะหมดเวลาแล้วหรือยัง
ยังเหลืออีกแป๊บหนึ่ง
เหลืออีกประมาณ2 นาทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอประดับตกแต่งเพิ่มเติมก่อนก็แล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเต้นรออยู่ข้างนอกเลยแล้วกัน
นี่เลยเริ่มต้นจากเข้าบ้านมาก็จะต้องมีสิ่งสวยงามที่เรียกว่าดอกไม้
เอาดอกไม้ไปไว้ในรถเนี่ยนะ
ใช่จะต้องมีกระถางดอกไม้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีนี้บ้างสีม่วงดีกว่า
เดี๋ยวก่อนดิ
ทำไมเหรอปุ๊กปิ๊ก
แล้วทำสีชมพูอยู่ดีๆมาเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้ไงอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกนะ
อ้าว
งั้นฉันเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ได้
ใช่แล้วก็ต้องเป็นสีชมพูไปดิ
หลังจากนั้นนะเหมือนฉันลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไรอ่ะ
ฉันจะต้องมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย
พี่ฝนทำห้องน้ำส่วนตัวไว้ในรถด้วยเหรอ
ใช่ทำห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็จะต้องมีที่กั้นด้วย
คือพี่เอกหาที่กั้นไม่เจออ่ะ
ที่กั้นห้องน้ำก็จะอยู่ในส่วนของนี่ไงที่ก่อสร้าง
อ๋ออยู่ตรงนั้นนั่นเอง
แล้วก็จะต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วย
ของพี่ฝนเปลี่ยนสีด้วยเหรอนะ
ใช่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออาหารมาวางไว้ก่อนก็แล้วกันอาหารก็จะต้องเป็นหาแพนเค้กไม่เจอ
พี่เอกรออยู่ข้างนอกนานแล้วอะทั้งสองคนนั่นจะเรียบร้อยหรือยังนะห้องนะ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววางขนมเค้กก่อนก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันออกไปรอข้างนอกอะ
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเลยแล้วกัน
หมดเลยได้ที่ไหนยังเหลือเวลาอีกประมาณอีก30 วินาที
ยังเหลืออีก30 วิอีกเหรอเนี่ย
ใช่ยังเหลืออีก30 วินาทีเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวขอวางไฟตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
รอจนเมื่อยแล้วพี่ฝน
วางไฟประดับตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
แล้วพี่ฝนวางสปอตไลท์ไว้ทำไมต้อง 2-3 ดวงเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นโคมไฟอันนี้ดีกว่า
อ่ะ พร้อมจะเข้าไปดูห้องกันหรือยัง
หมดเวลา
พวกเราเนี่ยออกมาต้องนานแล้ว
<laughs> นี่ไงหมดเวลาพอดีเพราะฉะนั้นนะการแข่งขันในวันนี้เดี๋ยวจะต้องฝากเพื่อนๆเนี่ยนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็แล้วกันว่าเพื่อนๆเนี่ยตัดสินให้ใครเป็นฝ่ายชนะ
เริ่มจากบ้านของฉันก่อนเปิดประตู
โอ้ โห ปุ๊กปิ๊กบ้านของนายเป็นดวงดาวเหรอ
ใช่แล้วเน้นเป็นสีเหลืองและสีขาว
น่ารักจังเลยบ้านแห่งดวงดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งเร็วเดี๋ยวรถล้ม
เดี๋ยว ก่อนนี่บ้านของนายเน้นสีเหลืองแล้วก็มีที่นั่งมีโคมไฟประดับมีของเล่นแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วฉันเน้นใช้งานจริง
เหมียว
แล้วก็มีน้องแมวหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ด้วย
น่ารักจังเลยนะที่นั่งตรงนี้ก็นิ่มสบายมากๆเลย
เห็นเปล่ามีโล่อยู่สองอันเลยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
จริงเหรอจริงเหรอ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีสักอันนึง
งั้นเอาอย่างนี้นะบ้านของนายอย่างสวยมาดูบ้านของพี่เอกบ้างดีกว่า
บ้านของพี่เอกอยู่ทางนี้เลยทุกคน
นี่บ้านของพี่เอกเป็นสีเขียวสวยมากๆเปิดประตูเลย
เดี๋ยวก่อนนะหาที่เปิดไม่เจอ
เปิดประตูเลยเร็วเข้า
นี่เปิดแล้ว
โอ้โห นี่เลยมีไฟประดับ เหมือนกับในห้องวิทยาศาสตร์จริงด้วย
ใช่แล้วเป็นไฟแปลกๆนี่นะไฟวิทยาศาสตร์เนี่ย
ใช่แล้วก็จะมีที่ออกกำลังกายมีของกินวางไว้มีห้องน้ำเรียบร้อยเลยพวกเรา
นี่ดูฉันดีดกีตาร์ทุกคน
โอ้โหอย่างเท่เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูข้างในที่นอนของพี่เอกจะเป็นแบบเตียงสนามดูดิ
ที่นอนสนามอย่างนั้นเหรอ
คือที่นอนอื่นวางแล้วมันเต็มไง
อ๋อแบบนี้นี่เองสุดยอดไปเลยมีโซฟามีกีตาร์มีห้องน้ำแล้วก็มีที่นอนด้วย
ใช่แล้วข้างในมีชั้นเก็บของอยู่เพราะว่าพี่เอกวางตู้เสื้อผ้าไม่ได้แล้วอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวไปดูบ้านของพี่ฝนบ้างดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะไปดูบ้านพี่ฝนก่อนดีกว่า
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้ารีบออกไปจากบ้านของพี่เอกกันก่อนก็แล้วกัน
ฉันออกมาแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
มาเร็วเข้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เปิดดิพี่ฝน
นี่ไงเปิดประตูออกมา
เปิดเลย
เปิดแล้วพวกเราคราวนี้เราจะได้ตัดสินกันแล้วว่าบ้านของใครสวยกว่ากัน
ก็เปิดสักที <laughs> โอ้โห
เปิดแล้วเปิดแล้ว <laughs> เป็นสีชมพู
นี่จัดเต็มมากเลยนะใส่เกือบครบทุกอย่างเลยเนี่ย
นี่มีโต๊ะกินข้าวมีต้นไม้ดอกไม้มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
แล้วทำไมตู้เสื้อผ้าของพี่ฝนทำไมถึงยาวขนาดนี้เนี่ย
อ่ะพี่ฝนวางไว้2ตู้
อ๋อสองตู้ติดกันนะว่าแล้วทำไมยาวจัง
เพราะฉะนั้นนะห้องน้ำก็จะมีด้วยแล้วก็ห้องนอนส่วนตัว
เอาทำไมแผงกั้นเป็นสีชมพูอ่ะ
ก็พี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีชมพูไง
เปลี่ยนได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เปลี่ยนได้หมดเลย
โอ
อย่างเท่
้
น่ารักมาก
แบบนี้นี่เองถ้าอย่างนี้เพื่อนๆคงจะคิดหนักแล้วว่าใครจะชนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มาเร็วเข้ามาเร็วเข้านี่บ้านสามหลังนะสามสีเลยมีทั้งสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีเหลืองปุ๊กปิ๊กนายเปิดบ้านให้ฉันหน่อยเร็วเข้า
กำลังกดเปิดอยู่แต่กดเปิดไม่ขึ้นอ่ะติด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะประตูล็อกเองเฉย
ประตูล็อกเองอัตโนมัติอย่างนั้นเหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอกนี่ไงเปิดให้แล้ว
อ๋อเปิดได้แล้วจริงด้วยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฝากเพื่อนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่าชอบบ้านหลังไหนมากกว่ากัน
ก็ต้องบ้านฉันนะสิ
บ้านฉันต่างหาก
บ้านพี่เอกมั้ง
<laughs> เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
มอยมอย